ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ทอมือนะคะ ผ้าคลุมไหล่ทอมือหมักโคลนย้อมครามสวยๆนะคะ พี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะของขวัญของฝากงานเกษียณรุ่นพรีเมียมค่ะคุณลูกค้าค่ะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยค่ะ ปกติ 790 บาท รอบนี้จัดหนักจัดเต็มให้ในราคา 590 บาท 590 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้ดูให้ชมเนาะขออนุญาตแจ้งเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นผ้านะ เป็นผ้าฝ้าย เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนย้อมครามขนาดหน้าผ้า 60 เซนนะคะ ยาว 180 เซนนะคะนำไปใช้อะไรหนึ่งนำไปเป็นผ้าคลุมไหล่ได้นำไปเป็นผ้าพันคอได้คือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าดูลายชมลายก่อนได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ทอมือ4ตะกอ ผ้ามัดหมี่ทอมือ4ตะกอนะคะสำหรับนะคะใส่เป็นผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเนาะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตคลุมให้ชมนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตคลุมให้ชม อ่ะโอเคจับตรงเชิงนะคะ เราต้องจับตรงเชิงให้มีความเท่ากันก่อนเนาะคุณลูกค้าค่ะ ดูลายเลยดูเลยเนาะคุณลูกค้าจ๋าผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนนะนี่ย้อมครามสวยๆค่ะ รับผืนนี้นะคะ590 บาทจากปกตินะคะ790 บาทนะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะนี่ดูมัดหมี่สวยไหมมัดหมี่สวยๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็ capture หน้าจอนะ capture หน้าจอนะคะแล้วก็ส่งรูปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะโทรมาได้เลยนะ 0890416008 0890416008 จ้า รายนี้ก็สวยค่ะ ให้ดูให้ชมเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ให้ดูให้ชมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ สีอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าสวยนุ่ม สวยนุ่มทุกผืนพรีเมียมทุกผืนค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูให้ชมเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะใส่เป็นผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ได้ เป็นผ้าพันคอได้ผ้าคลุมไหล่ได้นะคะ คุณพี่คะผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้นุ่มด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวต่อไปค่ะพี่ขาสวยไหม ลายลูกแก้วสวยจังเลย สวยไหมคะนี่เลยค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะย้อมครามทอมือสี่ตะกอผ้าฝ้ายหมักโคลนนุ่มๆสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้านี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ใส่อย่างนี้ก็สวยนะ นี่ค่ะดูด้านหลังนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบน้องงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ปกติ 790 บาทเนาะรอบนี้นะคะ จัดให้พิเศษเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาของขวัญของฝากงานเกษียณของที่ระลึกของชำร่วยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ หรือว่านะคะจะสั่งซื้อนะคะ เป็นของรับไหว้เป็นของรับไหว้งานแต่งนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คือพรีเมียมสุดๆ สวยเห็นไหมมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอคุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ชัดไหมโอเคเนาะ ภาพได้อยู่นะคุณลูกค้าค่ะ ชัดเจนอยู่นะนี่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะตอนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะนุ่มขออนุญาตนะคะ ใส่คลุมให้คุณลูกค้าชมนะ นี่จ้ะคุณลูกค้าจ๋าสวยไหม นี่จ้ะ ใส่มาแล้วก็สวยเนาะนุ่มด้วยนะ ยิ่งนุ่มนะคะ ขอบอกว่าผ้ารุ่นนี้นะคะ ยิ่งรีดยิ่งเงานะยิ่งรีดยิ่งเงา ยิ่งนุ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยิ่งซักยิ่งนุ่มค่ะมันจะฟูสวยมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะ เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ย้อมครามนะคะทอมือสี่ตะกอสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเหมือนที่คุณลูกค้าเห็นนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สีอาจจะผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยแต่รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอน รับรองเลยค่ะว่าสวยถูกใจแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าค่ะผืนสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับรอบนี้ผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ EP นี้ค่ะ รีวิวกันให้เห็นจะๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะชอบผืนไหนคะ ชอบผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ 0890416008 0890416008 นะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้ด้วยนะคุณลูกค้าค่ะ add ไลน์เข้ามานะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆทุกผืนสวยทุกผืนจริง ๆ ค่ะ มีความ มันจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะคะ มันจะมีความคล้ายคลึง เพราะว่าคุณแม่ที่มัดหมี่เนาะก็จะแบบว่า มัดที่ลายลักษณะคล้ายๆกันเนาะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นงาน handmade ผ้าไทยผ้าทอมือเนาะมีผืนเดียวในโลกนะคะคุณลูกค้าค่ะ ลายอาจจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะแต่ละผืนก็จะมีลวดลายนะคะ รายละเอียดที่ต่างกันเนาะแต่รับรองว่าสวยถูกใจพรีเมียมทุกผืนค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะชอบผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลย ขนาดนะคะ60 คูณ 180เซนติเมตรไม่ใหญ่นะคะ พอดีพอดีคลุม พอดีเป็นผ้าคลุมไหล่ได้นะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทอพรีเมียมคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวจะมีสินค้าดีๆ สินค้ารุ่นไหนนะคะ มารีวิวให้กับพี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกนะคะ เพิ่มเติมนะ แต่อยากบอกว่าคุณลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยว่าอยากให้นุ่มนะคะ สนใจอยากให้นุ่มนะคะ รีวิวนะคะ เป็นผ้ารุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ แจ้งเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ คุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามจากคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ